บริษัท SIS'S Thailand ผู้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เน้นสารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนต่อผิวพร้อมสารสกัดจากนมแพะภูเขาเกาหลี ล่าสุดตีตลาดธุรกิจด้วยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ยาสีฟันฟลูออไรด์นมแพะ นวัตกรรมใหม่สารสกัดจากนมแพะภูเขา ช่วยมอบความชุ่มชื้นให้กับช่องปาก ที่มีฟลูออไรด์ถึง 1,500 ppm ไม่ต้องฟอกแค่แปรงฟันก็ขาว งานนี้คว้าตัวหนุ่มฮอตดาวTikTok อย่างซันร้อยพินิจหรือซันหนุ่มกรีดยางมาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วยครับ
พูดถึงความสำเร็จของเราวันนี้นะสำหรับแบรนด์ของเราที่มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นไงบ้างคะ
คือก่อนหน้านี้นะคะแบรนด์ SIS'S Thailand เนี่ยปีนี้เป็นปีที่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 แล้ว แล้วก็มียอดขายเติบโตคือ 3 ล้านขวดนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเราได้มีการออก product ใหม่เป็นยาสีฟันนมแพะ ซึ่งเป็นยาสีฟันนมแพะที่เราเอาสารสกัดนำเข้าจากประเทศเกาหลี เป็นนมแพะเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยนะคะ ซึ่งเป็นแบบมีเอกลักษณ์มากๆนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่พี่ๆมาให้แบบให้โอกาสนะคะ ปล่อยภาพนี้ให้ทุกคนได้รู้จักแบรนด์ให้เติบโตมากขึ้น แล้วก็วันนี้คือดีใจมากๆที่ได้น้องซันมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
พูดถึงตัวพรีเซนเตอร์ของเรานิดนึงเนาะทำไมถึงต้องเป็นน้องซัน
คือแว็บแรกเลยนะคะ คือน้องเขายิ้มสวยมาก
อ่า
ทุกคนค่ะ น้องแบบ อยากขนลุกเลยอะ
อ่า
ใช่ คือน้องยิ้มสวยนะคะ ฟันสวย แล้วคือทางแบรนด์ก็ได้ติดต่อไปว่าเนี่ยสนใจให้แบบมาเป็นพรีเซนเตอร์ คือน้องก็เล่นตัวนะ ขอ test มาใช้ก่อนด้วยนะคะ
อ่า
ประมาณนี้
เขาเรียกว่าตรง target กับของเราผลิตภัณฑ์เราใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วด้วย target ของแบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ที่ วัยรุ่นน่ะต้องชื่นชอบแน่นอน
อืม
เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวในไทยด้วยค่ะ
เอออ่ะตัวน้องซันนิดนึงได้มาร่วมงานกับซิปเป็นไงบ้างคะ
อ๋อก็รู้สึกดีใจมากครับว่าเป็นแล้วก็นี่เป็นแบบ เป็นพรีเซนเตอร์รายแรกด้วยแล้วก็รู้สึกดีมากก็เหมือนกับ
อ่า
ได้ลองใช้แล้วก็รู้สึกเหมือนกับ มันใช้แล้วมันเห็นผลจริงครับแล้วมันแบบเข้ากับเราอะไรเงี้ยครับก็
ตอบโจทย์วัยรุ่นไหมวัยรุ่นใช้ง่ายใช้อะไรตอบโจทย์เลยไหม
ใช่ ใช่ตอบโจทย์มากครับว่าแบบใช้ได้ง่ายด้วย
อ่าเขาเรียกว่าลองใช้แล้วนะยิ้มให้ดูนิดนึงได้ไหมคะเขาเรียกว่าต้องได้ตรงใจพรีเซนเตอร์เนาะ
ขายยิ้มไว้ก่อนครับ
ค่ะ ก็น้องซันได้กระซิบบอกว่าใช้แล้วคือปากหอมฟันขาว
อ่า
แล้วก็ไม่แสบปาก ปากไม่ลอกด้วย มันซึ่งตอบโจทย์วัยรุ่นมากๆนะคะ ลดแบคทีเรีย คือน้องอะใช้เมื่อคืนตื่นมาคือปากยังหอมอยู่เลย ฟันขาวด้วย เรามีซิลิก้าขัดฟันนะคะ เป็นอนุภาคของไมครอน ซึ่งขัดฟันได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งตอบโจทย์ในเรื่องของแบบเด็กรุ่นใหม่ที่ชอบกินชากาแฟคราบพลักนี่คือจะหลุดเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ
อ่าอ่ะตัวพรีเซนเตอร์คะฝากสินค้านิดนึงค่ะฝากแบบแบรนด์นิดนึง
อ่าก็แบรนด์ซิสนะครับเป็นแบรนด์หนึ่งเดียวในไทยเลยครับที่ใช้ เป็นนมแพะแล้วก็มาเป็นยาสีฟันนะครับก็ฝากด้วยนะครับแบบเป็นแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ดีมากครับผมแนะนำเลยแนะนำด้วยตัวผมเองเลยครับใช่ครับ
ใช้ง่ายใช้สะดวกเนาะ
ใช่ครับเหมาะกับวัยรุ่นแล้วก็ทุกเพศทุกวัยด้วยครับ
ใช่
อ่า
ใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวพอก็คือสะอาดแล้ว
ใช่
เออราคาจับต้องได้ไหมคะ
150 บาท
อ๋อ
ไม่แพงครับ
ต้องใช้เยอะไหม
ใช้เท่าเมล็ดถั่วเขียวพอค่ะ
อืม เรียกว่าตอบโจทย์
มันเข้มข้นมากเลยใช่ไหม
เรียกว่าตอบโจทย์ตลาดทั้งวัยรุ่นและผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ เพราะก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่ไบร์ทจะออก product มาก็คือได้มีการ test มาแบบทุกช่วงอายุจริงๆ ใช่ค่ะ
อ่า
ระยะเวลาเห็นผลประมาณกี่เดือนใช้นานไหมคะ
อ่าสรรพคุณ
คือถ้าเรื่องของเห็นผลน่ะเรื่องของการยับยั้งแบคทีเรียคือ ปากเนี่ยไม่มีกลิ่นปากคือคืนเดียวรู้เรื่องเห็นผลเลยแต่ในเรื่องของการที่แบบช่วยขจัดคราบพลัค1อาทิตย์ขึ้นไป นะคะคือเราก็ไม่โกหก ผู้บริโภคเนาะเพราะเรื่องฟันขาวถ้าสมมุติว่า
อ่า
ใช้ยาสีฟันแล้วมันขาวเลยก็คือหมอฟันคงตกงานนะคะ <laughs> ในส่วนของช่องทางจำหน่ายนะคะก็สามารถ
อ่า
คือก่อนอื่นเราต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจำหน่ายในระบบตัวแทนจำหน่ายสามารถสั่งที่ช่องทาง LINE @SIS'S Thailand หรือที่ตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ